ไอ้เขาก็บ่รู้จักเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกะมา ตามต่อแนวทางเด็ดๆนะครับของคุณแม่หวดคนฝันดีนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเข้าเต็มๆนะครับเนาะ47นะครับเข้าเต็มๆนะครับมื้อนี้ก็มาตามต่อแนวทางความฝันนะครับของคุณแม่หวดนะครับว่า เป็นจังไดนะครับมื้อนี้คุณแม่หวดเพิ่นมีตัวเลขแนวทางอีหยังเพิ่มเติมหรือยังนะครับฝนพารวยก็สิได้ มาตามต่อมาสอบถามคุณแม่นะครับเพื่อที่สิเอาตัวเลขแนวทางนะครับความฝันนะครับไปฝากไปตอนให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังนำกันนะครับ เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีจ้า
เอาเป็นจังไดน้อยฝันไปฝันต่องวดไป
เอาก็ยังว่าฝันต่องวดแม่จ้าฝันต่องวดแล้ว
อ๋อฝันว่าจังไดเว้าให้ฟังแหน่
ฝั นว่าผัว พ่อใหญ่หมานเนี่ยไล่ขาไม่เปียๆเป็นแป้นแผ่นคาบ้าน
ครับ
แกงวื้อวื้อไล่ขาบ่ปากถามจังไดก็บ่ปากเจ้ามาไล่ขาขอเฮ็ดหยังกัดแขวกัดฟัน
ครับ ครับ
ไล่ขาอ้อมเฮียนอยู่แลนอ้อมเฮียนอยู่แม่ใหญ่น่ะ
ครับ
โอ้เฮ็ดจังไดจังมาไล่ขากันเนาะมื้อถามก็บ่ปากหน้านี่หน้าโกรธคนน่ะโอ้เป็นตาย้านยังวะ
โอ
เอ้้ยกัดแขวพร้อม
ถือไม้ลำใหญ่ๆ
กัดแขวพร้อมแป้นเปๆแหม
มาไล่ เออถือไม้ลำใหญ่ๆนี่มาไล่ตีเมียนี่
เออ ไล่ตีแหมโอ้ยเจ้าเป็นหยังข่อยคือบ่ได้ด่าเจ้าเจ้าคือไล่ขาข่อย
เออ
ก็ว่าจั่งซี้แหละเนาะ
โอ้ในความฝันนั่น
เออแป้นเปียๆแหมขาว่านี่แกงวื้อวื้อไล่ขามึงขามึงตายขามึงตายว่าจั่งซี้
ครับ
แม่นนี่จังไดจังมาไล่ขากันเนาะ
โอ้จั่งใดจั่งมาไล่ฆ่ากันว่าติ
เจ้าเป็นหยังเฒ่าเจ้าเครียดอีหยัง ก็บ่ปากมันจะไร
โอ
สิขามึงตายกูขามึงตายว่าส่ำนี้ล่ะ
้ โอ้แต่ว่าซุ
แกงแป้นแหม
อืมแต่ว่าซุเที่ยนี่ฝันเห็นเพิ่นนี่บ่เว้านำเราจักเที่ย
แกงวื้อวื้อ บ่เว้าบ่ปากเลย
โอ้
ย่างนี่อันนี้ว่ากูสิเอาขามึงตายกูขามึงตายกัดเขียวพร้อม
โอ
แม่นี่ก็เป็นซี้เนาะบัดนี้
้ ครับ
มื้อคืนนี่ใส่เสื้อเด้
ครับ
ใส่เสื้อแต่ว่า ไล่ขาอย่างเดียวมันเถาะ
โอ้มีแต่สิไล่ฆ่าเราอย่างเดียว
เอออั่นซุ่มคนยังมีไงจะมาลีอยู่พี่ว่าซั่นคนว่า
เออ เออ
มาลีอยู่พี่เจ้าเพิ่นไล่ขาเจ้านี่ว่าซั่นคนบอกว่า
อืม ครับ
โอ้ยไปไสก็ไล่ขาแต่บ่ตีถือ
เออ
แกงแต่แป้นแป้นวื้อวื้อขาบ้าน
เออ เออแกล้งใส่เราซื่อๆแต่ว่าหั้นบ่
เออแกง วื้อวื้อสิขาเฮาแหม
เออคือแต่ว่าหั้นบ่เฮ็ดเราดอกหั้นน่ะ
โอ้ ยเออบ่เฮ็ดก็ว่ามันสิได้ต่องวดอยู่นั่นแหล้ว
เออ โอ้ก็ว่าสิได้ต่ออยู่เนาะ
ว่าสิได้ต่องวดอยู่นั่นแหล้วเพิ่นสิมาโผดผายตัว
แล้วคน เออ
เว้าบายหัวบอนยาเอ้ยมาบอกอีกตัวใหม่เด้อ
ครับ
ฉันซื้อบ่เป็นฉันบ่ได้ว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้ก็คือเว้าตอนขอเพิ่นว่าจะมาบอกอีกว่าซั่นเถาะ
มาบอกตัวใหม่เด้อบอกขอเพิ่นบอกปู่ เพิ่นมาบอกใหม่
อ๋อ ครับ
ก็เลยมาฝันให้ล่ะ
ครับ
ฝันก่อนสิแกล้งไล่ขาเมียแต่ว่าบ่ปากมีแต่แกล้ง
อ๋อ
มึงสินำมึงตายกูนำมึงตายเว้าส่ำนี้คำเดียว
ครับ เว้าคำนี้คำเดียว
เออกูฆ่ามึงตายแท้ว่าซั่นกัดเขียวอย่างเดียว
ครับ แต่ว่าคุณแม่นี่มักตัวใดมักตัวเลขตัวใดบาดทีนี้
มักตัวเลขก็06กับอัน บ้านเลขที่น่ะ074นำเอา074ซะนำ
โอ้06ตัวเดียวเนี่ยว่าเถอะ
06ตัวเดียว
อ๋อมักตัวเลขนะ
มัก 06นี่
06ตัวเดียวนะครับ
เพราะว่าผู้ตายเป็น6เนาะ
อ๋อผู้ตายเป็น 6นะครับ
มันก็ 0 06 06 เออ
06แล้วอายุเพิ่นเดี๋ยวเท่าใดก่อน
อายุเราเท่าไหร่ เราก็ได้เกิดพร้อมแม่ใหญ่เด้
เกิดพ.ศ. เท่าใด
อ๋อ2496
2496นะครับ ก็คือพ.
2496
ศ. 2496นะครับปีเกิดเพิ่น
2496
2496นะครับแต่ว่า
2496
2496นะครับโอ้496นั่น2496นะครับแล้วก็คุณแม่มักไอ้60
496 2496 60 กับไอ้ 074น่ะสิเอามัน
โอ้ แต่ว่าอัน74น่ะมันออกไปแล้วเราบ่ต้องไปเว้าถึงนะครับ
ซื้อพ.ศ.นี่บ่ซื้อ
ก็คือพ.ศ.นี่
สิซื้อ06นี่ล่ะ
06แล้วก็ไอ้หยังก็2496
เออ2496นี่พ.ศ.เพิ่นเกิด
2496นะครับ 2496เด้อท่านผู้ชม
2496
2496
2496
นะครับ2496แล้วก็
2496แล้วเราเกิดพ.ศ.
60นะครับ ครับ
พ่อใหญ่
แล้วก็60นะครับ
กับ06 60
ครับ 0660นี่ล่ะก็ตัดเอาบ่ต้องสิบ่ตัดให้นะครับ
ตัดซื้อเอาตัว
ตัดซื้อเอานะครับให้ตัดซื้อเอานะครับ
ถ้าฉันซื้อฉันยัง
เออแต่คุณแม่เพิ่นซื้อเพิ่นก็ยังตัดเอานะครับ
บ่ตัดซื้อเนาะ ตัด ซื้อตัว
ตัดซื้อเอาอย่าให้บอกคักไหลนะครับท่านผู้ชม
อืม
สิให้จับมือซื้อปานนั้นท่านผู้ชมจังสิถูกนะครับ
อืม
บอกตัวเลขมาแล้วนี่ก็ตัดซื้อเอานะครับ
มันมักก็ตัดซื้อเอาตัว
บ่แม่นว่าคุณแม่บอกแต่60ไปบ่กลับนี่
อืม
เออเพราะเวลาเลขออกมาบอกว่าคุณแม่เนี่ยบ่ได้บอกนะครับ
เออ
เออแล้วก็มาด่านั่นบ่ได้เด้ท่านผู้ชม
เออ
กลับเอานำคุณแม่เพิ่นบอก0660ไปน่ะตัวเพิ่นมักน่ะ
งวดนี้ต้องงวดเด้อ
กลับเอานำนะครับแล้วก็พ.ศ.
ตัดซื้อเอาตัว
เกิดนะครับของพ่อใหญ่
เออ
นะครับพ.ศ.เกิดของพ่อใหญ่นะครับผู้เพิ่นเสียไปแล้วนั่นนะครับ
2496
2496นะครับ 2496นะครับ496หั่นล่ะว่าอันเถาะ 496หั่นล่ะ
อืม 496 แหม 2 9 2496
บอกง่ายๆว่า496นั่นก็คือ
496
เอาไปตัดเอานะครับท่านผู้ชม
496
496แล้วก็60นะครับ
496 2496 เราเกิดพ.ศ.
นะครับ 496แล้วก็60เอาไปตัดเอาเด้อท่านผู้ชมนี่นะครับก็เป็นตัวเลข
อืม อืม
แนวทางนะครับความฝันนะครับของคุณแม่หวดคนฝันดี ก็เอามาฝากเอามาต้อนนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันนะครับ ต่องวดเด้อท่านผู้ชมเพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนำกัน
496 496
นะครับเพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ แต่ว่า แปลกก็คือว่าคุณพ่อนี่เพิ่นเอาไม้แป้นปีกนะคุณแป้นปีกแป้นบักใหญ่มาแกงนะครับแกงเว่อๆ
แป้นปีกแป้นบักใหญ่คาว่าเนาะ แกงวื้อวื้อไล่ขาเฮาแหมจังได๋จังมาไล่ขากัน
ไล่ขา แม่ไล่ฆ่าเมียนะครับ
โอ้ยเฒ่าเจ้าข่อยคือบ่ได้ด่าเจ้าเจ้าคือไล่ฆ่าข่อยวะ
แต่ว่าหากบ่ตีถูกดอก
ไล่ฆ่าอย่างเดียว
ไล่ซื่อๆเพิ่น
นี่แจ้งก้อนวื้อวื้อไป
เออเพิ่นสิไล่หยอกซื่อๆนะครับเพิ่นสิไล่หยอกนะครับเนาะ
เล่น เออไล่หยอกนั่นล่ะ
คุณแม่ก็เลยคิดว่าสิคุณพ่อเพิ่นสิศูนย์นะครับสิเป็นศูนย์ก็เลยสิเป็น06ว่าซั่นเถาะ
ศูนย์ศูนย์ เลขสิมีศูนย์น่ะยังว่า
เลขสิมีศูนย์ก็เลยสิตีเป็น 06นะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับเพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ
อันว่านอีติ๋มยังว่า เพื่อโชคลาภต่ออีก
นะครับเพื่อได้โชคลาภต่ออีกนะครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมทางช่องฝนพารวยนะครับ
สวัสดีจ้า ให้โชคโชคหมานหมานงวดสิมาเด้
โชคๆหมานๆนำกันนะครับ
อ
รวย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 เด้อสาธุ
สาธ
ุ